สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะทุกๆคน สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้กินข้าวเว้ากันม่วนน้อยหนึ่งนะครับ พี่น้องค่ะ อาหารก็มีหยังคะนี่บ่ได้เฮ็ดโชว์เด้อค่ะ แต่ว่าอั่นสิกินเราก็เว้ากับพี่น้องซื่อๆค่ะ ข้าวผัดปลาแซลมอนค่ะเฮ็ดมื้อเช้านี้แต่ว่าอั่นอันนี้ซุปบักเขือเด้อค่ะพี่น้อง ซุปบักเขือค่ะ เฮ็ดไว้แต่มื้อคืนนี้ค่ะ อันนี้ก็ผักหนึ่งสวน มีแตงกวา มีไอ้ผักข้าวตองค่ะพี่น้อง หรือพลูคาวค่ะ เพิ่นว่ามีประโยชน์หลายค่ะ search เบิ่งในอินเทอร์เน็ตมีตั้งประโยชน์ตั้งว่า หกสิบสอง อย่างเด้อค่ะจักว่าดีบ่ดีก็กินไปนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบเขียวค่ะสะระแหน่ ผักซี่ค่ะผักซี่ลาวค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเช้าเด้อค่ะ กินผักเยอะๆ จะได้ต้านความหนาวจะได้สู้กับความหนาวกันได้ในวันข้างหน้านะคะ มื้อนี้ข้างนอกตอนนี้เก้าองศาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งหมอกลงทั้งเป็นมืดๆเด้อค่ะมื้อนี้ข้างนอกนะคะ เดินทางไปสู่หนาวจะหนาวมากหนาวน้อยแล้วนะจ๊ะทางยุโรปตอนนี้ค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ ทักทายวันออกพรรษาเด้อค่ะพี่น้องวันพระใหญ่ทางบ้านเฮานะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนำเด้อค่ะ สาธุบุญนำทุกคนทางบ้านเฮาที่ได้ทำบุญมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ทางนี้ก็เพิ่งไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระแล้วค่ะ บวงสรวงเพิ่นนำนิดนึงบวงสรวงปู่บวงสรวงย่านิดนึงเฮาเป็นคนอีสานนะคะ เรามาสายมูเตรูหน่อยนึงนะคะ ก็เลยไหว้พระแล้วก็บวงสรวงปู่ย่าหน่อยนึงวันออกพรรษาค่ะก็สิมีผลไม้ มีไข่มีหยังไหว้เพิ่นนิดนึงค่ะ เอาที่สบายใจของแต่ละคนน่ะเนาะความนับถือความศรัทธาของไผของมันค่ะ เพราะว่าชีวิตเรื่องราวของไอ้แต่ละคนมันก็มาบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ หากบ่มีป่นมีแจ่วก็กินข้าวบ่แล้วค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็กินอาหารเช้าคือฝรั่งได้นะคะ กินขนมปังโยเกิร์ตไอ้ ผลไม้รากไม้เพิ่นก็อยู่ได้ค่ะ แต่ว่าโตโต้หั้นบ่แม่นไปเที่ยวก็ ส่วนมากสิมักเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ พอพอดีเมื่อวานไปได้บักเขือมานะคะ ตอนนี้ไอ้แถวร้านไทยร้านจีนร้านไอ้ขายของเอเชียนะคะ มีบักเขือล่ะค่ะแพงกว่าหมู่ค่ะ ก็บักฮุ่งเด้อค่ะ ช่วงโควิดนี่ข้าวของขึ้นราคามากค่ะ แต่ก่อนบักเขือกับ หาหน่วยหกหน่วยหน่วยกับสามยูโรสี่ยูโรค่ะร้อยกว่าบาทไทย ตอนนี้ว่านซื้อมาแปดหน่วยเจ็ดยูโรค่ะ เกือบสามร้อยบาทไทยไปแล้วนะคะ แพงกับอุตสาซื้อกินค่ะเขาบ่ได้กินทุกวันนะคะ บักมะละมุนมะละขี้นกก็ไปจอบอยู่ค่ะ บางเดือนก็มีบางเดือนก็บ่มีค่ะมักกินขมๆนะคะ ตัวตัวเป็นคนมักกินผักค่ะกินข้าวบ่มีผักก็ บ่แล้วเด้อค่ะมักกินผักหลายๆค่ะ ถ้าช่วงไม่ได้ออกไปเลาะหรือถ่ายคลิปที่ไหนก็จะกินข้าวคุยกับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ส่วน ก็จะพอได้คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้หน่อยนึงเด้อจ้าเด้ออย่าเบื่ออย่า นายกันนะคะ อาจจะเว้าไทยบ้างเว้าไออีสานบ้างเด้อค่ะ โตโต้เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะ สาวร้อยเอ็ดบ่เข็ดเรื่องหักนะคะมีแต่หาตืมอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ สวยไม่สวยก็หลบผู้ชายไม่ทันนะคะ พอดีเรามาทำคลิปช่วงโคโรนาพอดีค่ะ ท่านทำคลิปตั้งแต่ปีก่อนๆก็สิดีอยู่ค่ะ เพราะว่าปีก่อนๆได้ไปเที่ยวหลากหลายประเทศมาก ไปกรีกไปอิตาลีไปสเปนไปกรุงปรากไป หลากหลายที่แถบยุโรปเลยค่ะ ปีก่อนๆและปีที่แล้วก็ไป กรีกอีกรอบนึงไปปารีสมาไปอะไรมา แต่ตอนนั้นยังไม่อยากจะทำคลิป มีแต่ถ่ายเล่นๆมีแต่ไลฟ์สดบน เฟซบุ๊ก มีแต่ อะไรเล่นๆค่ะ ถ้าเราทำเป็นจริงเป็นจังตั้งแต่ตอนนู้นป่านนี้ก็คงจะ อาจจะดีหรืออาจ จะรุ่งหรืออาจจะร่วงก็ไม่รู้นะคะ แต่เรามาทำตอนนี้ช่วงโคโรนาแล้วก็วนไปแต่แถวๆเมืองตัวเองไปค่ะ ช่วงนี้ก็จะอยู่แต่เมืองเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง วนไปเห็นจุดนั้นจุดนี้สวนแม่เลี้ยงนกเลี้ยงเป็ดไปเบิ่งสัตว์เด้ รอบทิศรอบทางแถวๆเมืองโตโตนี่แหละค่ะ สุดภาคตะวันออกของประเทศเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะคะ ทางนี้ติดเขตเยอรมนีค่ะ ห่างจากเยอรมันราวๆเก้ากิโลค่ะ เขตแดนทางนี้ เมืองเล็กๆน้อยๆรอบๆภาคไอ้ตะวันทางนี้เป็นภาคไอ้ตะวันตกของเยอรมันค่ะ แต่ถ้าไม่มีช่วงโควิดเราก็ได้ไปเที่ยวเมืองเล็กๆเมืองนู้นเมืองนี้ทางเยอรมันเหมือนกันนะคะ คนเยอรมันส่วนมากก็เสาร์อาทิตย์ก็จะแห่มาเมืองโตโต้ค่ะเพราะมีตลาดนัดใหญ่ใจกลางเมืองคนเยอรมันเขาจะมายืน ซื้อปลาสดกันค่ะ ซื้อปลาสดแล้วก็ปลาทอดก็จะมายืนกินกันตามตลาดค่ะ ช่วงนี้โคโรนาทางรัฐบาลก็ขอความร่วมมือนะคะ ใส่ถุงใส่หน้ากากอนามัยกันหลากหลายจุดค่ะ ก็ถือว่าล่าซ่าอยู่ค่ะ ประเทศฮอลแลนด์นะบังคับกันบ่ได้ค่ะ ตัวใครตัวมันค่ะ ใครอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็พิจารณาเอาเองนะคะ เราก็ดูแลตัวเองค่ะ บอกความเป็นมาให้ฟังน้อยหนึ่งเด้อค่ะแต่กี้ไอ้ โตโต้ก็ทำงานอยู่เมืองไทยพุ่นล่ะค่ะอยู่ทางพัทยานะคะ อยู่พัทยามา สิบสอง ปีแล้วก็ทำงานมาตั้งแต่งานโรงแรมงานร้านอาหาร เป็น reception เป็นแคชเชียร์ กึ่งผับกึ่งบาร์แล้วก็ทำมาเป็นมาม่าซังก็เคยเป็นผู้จัดการบาร์แล้วก็เคยเป็นค่ะ แล้วก็คลุกคลีตีวงอยู่ตรงนั้นมา สิบ กว่าปีนะคะ ไปอยู่พัทยาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบ แล้วค่ะพี่น้อง ไม่ไม่กะ ทำงานกรุงเทพค่ะ พวกห้างพวกเซเว่นพวกนี้แหละค่ะ ไปไปมาหมู่ส่วนว่าไปอยู่พัทยาเฮาก็เป็นแบบนี้อาจชีวิตมันอาจจะอิสระเสรี อาจจะเป็นถูกทางถูกแนวของเราช่วงนั้นก็ช่วงคึกคัก เศรษฐกิจก็ดีแด่ ตอนนี้ก็บ่ต้องพากนะคะ พี่น้องขา เฮาก็บ่ต้องพาดพิงอิหยังไผนะคะ เพราะว่าความคิดเห็นต่างของคนมันก็หลากหลายค่ะ ต่างคนต่างความคิดกันเนาะ เราก็พูดในส่วนของเราชีวิตเรา ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข มีความสนุกสนานกับทางที่เราเลือกเดินค่ะ จะหนาวจะร้อนเราก็เลือกมาอยู่แล้ว เราก็เลือกจะสู้จะเดินทางนี้นะคะ โตโต้จำได้คำเดียวคือว่าถ้าเราอยาก ประสบความสำเร็จกับชีวิตหรือมีความสุขกับชีวิตก็คือว่า หยังก่อเขาว่า อย่าเสียเวลากับเสียงหมาเห่าตามข้างทาง เพราะว่าหมาไม่รู้หรอกค่ะว่าเราเดินผ่านอะไรมาบ้างค่ะ เฮาบ่แม่นหมาเฮาก็ไปสู้กับหมาก็บ่ได้เด้อครับพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ ใช้ชีวิตเจ้าของมีความสุขค่ะ อยู่ง่ายเป็นคนง่ายวางตัวแบบง่ายๆสบายๆเราไปอยู่ที่ไหนเราก็สบายค่ะ โตโตมาฮอลแลนด์ครั้งแรกกับปีสองพันสิบเด้อค่ะ ปีสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดก็มีแต่มาเที่ยวซื่อๆค่ะมาสองพันสิบสาม ก็มาเที่ยวเรื่อยๆค่ะบัดนี้แฟนก็อยากให้มาอยู่นำ ก็เลยเดือนเรื่องกัน ตอนนี้มาอยู่นี่ก็ใกล้สิปีที่ห้าแล้วเด้อค่ะใกล้สิครบรอบห้าปีแล้ว การที่เรามีผัวฝรั่งที่ฝรั่งส่งเงินให้ใช้สมัยกงสมัยก่อนนะคะ กับไอ้มาใช้ชีวิตด้วยกันมันก็แตกต่างกันค่ะอยู่บ้านเฮาบ่ได้เห็นรายรับรายจ่ายนำเขานะครับพี่น้องสิ้นเดือนมาผัวก็ส่งทวนๆสำหรับผู้ใดมีผัวส่งจังซั่นก็สบายก็ดีใจนำเพิ่นนะคะบ่ได้ว่าไผนะคะ พอเฮามาอยู่เฮามาเห็น รายจ่ายค่าบ้านค่ารถค่านั่นค่านี่ภาษีภาษีเขาก็แพงค่ะภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ยังแฟนนี่เป็นเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลค่ะเป็นตำแหน่งหยังก็สร้างเพิ่นเถาะเพิ่นก็มั่นคงอยู่ ก็คือเทียบให้ฟังนะคะสมมุติว่าเงินเดือน หนึ่งแสน บาทภาษีก็ไปแล้วค่ะ สามหมื่น ค่ะ เขาก็หักไว้นี่แหละดูแลจุนเจือเราเป็นเงิน ตอนแก่ตอนอะไรหรือว่าตอนเจ็บไข้ได้ป่วยรักษาโรงพยาบาลพวกนี้แหละครับพี่น้องสวัสดิการต่างๆนะคะ เขาก็เก็บมาให้ตอนนี้แล้วเขาก็คิดดีวางแผนดีอยู่แต่ว่า ภาษีก็ถือว่าหลายคักล่ะค่ะ โตโต้ก็อยู่บ้านอพาร์ตเมนต์เด้อค่ะอพาร์ตเมนต์ใหญ่ใจกลางเมืองนี่ล่ะค่ะเมืองใหญ่ของทางภาคตะวันออกของฮอลแลนด์ค่ะ พวกพวกใหญ่ๆที่มายามคลิปก่อนๆนะคะเพิ่นก็อยู่ชานเมืองกันนอกๆค่ะเพิ่นก็บรรยากาศดีอยู่มีแม่น้ำลำธารต่างๆป่าไม้ต่างๆก็สวยไปอีกแบบนึงแต่ว่า เฮาก็อยู่ตอนนี้ก็คือว่าช่วงโควิดปีกายปีก่อนก็ได้ทำงานอยู่ค่ะ พอช่วงโควิดก็เลยส่วนมากก็ได้อยู่บ้านเป็นแม่บ้านเต็มตัวทำความสะอาดทำกับข้าวให้แฟนกินเฮาสองตายายมันกะบ่ยากปานใดค่ะแนวอยู่แนวกินบ่ได้คือพวกเอื้อยๆเพิ่นมีลูกสองลูกสามลูกหยังก็เพิ่นอาจสิยากไปจักหน่อยกับครอบครัวกับแฟนเพิ่นรายรับรายจ่ายต่างๆนะคะ เราสองตายายเราแบ่งสรรปันส่วน แฟนก็บอกว่าอยากกินอะไรจะดื่มอะไรจะใช้จ่ายยังไงก็ใช้เต็มที่ไปเถอะขออย่างเดียวคือว่าอย่าเล่นการพนันเท่านั้นนะคะมาอยู่เมืองนอกเพราะว่ามันอิสระเสรีค่ะการเข้าคาสิโนอะไรต่างๆแต่เขาก็จะตรวจพาสปอร์ต ตรวจบัตรอะไรต่างๆอยู่เขาก็จะกำหนดว่าให้เล่นเท่าไหร่ให้เข้าไปได้กี่ครั้งต่อเดือนค่ะ พวกคนไทยกับส่วนเฮาหลายหลายเด้อค่ะพวกแม่ยิ่งเพราะว่าโตโตสิบ่ใครมีเพื่อนบ่มีเพื่อนเกเอาซะเลยล่ะค่ะมีแต่เพื่อนแม่ยิ่งแต่กี้เฮาก็เปิดรับทุกคนนะคะ เรามาอยู่ใหม่ๆเราอยากมีเพื่อนใครๆแล้วก็คบไปหมดค่ะไปไปมาวันเวลามันก็เลือกคนใหม่เฮาเองค่ะเหลือ สองสาม คนเองค่ะตอนนี้ บางคนก็ส่วนเฮาไปเล่นไปดื่มขึ้นไปดื่มเฉยๆก็ได้ไม่ต้องเล่นว่าซั่น บ่เล่นมันก็สิอดได้ติครับพี่น้องอยู่บ้านเฮาเฮาก็เคยเล่นอยู่เฮาใดเฮาก็เห็นอยู่เฮาก็สิเล่นเป็นอยู่สรุปแล้วเฮาก็คือบ่ขึ้นพอเฮาบ่ขึ้นบางคนก็เครียดว่าเฮาวางตัวสูงนู่นนี่นั่น แฟนนี่แฟนนั่นแล้วเพิ่นนั่นยิงเพิ่นนี่เพิ่นนั่นบางคนก็ คิดเล็กคิดน้อยนะคะแต่เฮาบ่ได้เป็นจังซั่นก็เราเพื่อนก็คือเพื่อนเราให้ใจทุกคน ยากกันบางเที่ยก็พวกส่วนมากพวกมาอยู่นี่นะคะพวกมียิ่งไทยหลายคนก็แล้วแต่เพิ่นแต่ว่าก็ยากกันหลายเรื่องค่ะ บางคนก็เล่นแชร์กันโกงกันแด่ด่ากันแด่นู่นนี่นั่นค่ะ ปัญหาหลาย เดี๋ยววันข้างหน้าโตโต้ก็สิเว้าหลายๆเรื่องให้ฟังกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นฮอดเนาะค่ะออกพรรษาบ้านเฮาเนาะประเพณีดีๆเดี๋ยวนี้กำลังซ้อมร้องสารพันกันทางบ้านโตโต้ทวนทวนกันอยู่เด้อค่ะ ยามบุญยามงานก็ขึ้นฮอดบ้านเฮานะคะก็ได้อดเอาค่ะลุ้นกับโควิดเด้อค่ะมันสิโล่งสิส่วงไปดีบ่เนาะบ้านเฮานี่ สนามบงสนามบินไม่รู้จะเปิดอะไรยังไงยังไงเราก็ลุ้นไปกับคบพี่โควิดเขานะคะเมื่อโรคระบาดมันมาแล้วเราก็สู้กันค่ะทุกๆคนมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ได้แล้วตราบใดที่ยังไม่มียารักษายา ที่จะฉีดต้านมันได้นะคะ วันหลังสิเว้ากันไหมเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆค่ะ แต่กี้โตโต้ก็เคยเป็นกรรมการสารพันนะคะทางอีสานบ้านเฮาก็จะรู้จักดีทางภาคกลางอาจสิบ่จังใดปานใดนะคะ เป็นกรรมการสารพันค่ะ เว้าแล้วก็ลองให้ฟังน้อยหนึ่งก่อนเด้อค่ะ บัดนี้จะได้กล่าวประวัติเรื่องราวกองเขาน้อยขาแม่ ในสมัยตั้งแต่โบราณยังมีเหตุการณ์เกิดที่บ้าน ตา ทอง มวนมวนค่ะ คงต้องลากันไปก่อนด้วยคลิปนี้นะคะเว้านัวหัวมวนน้ำกันด้วยค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะทุกๆคน ขอบคุณและสวัสดีการติดตามการคอมเมนต์ต่างๆจะช้าจะเร็วโตโต้เข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกคนแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ